สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องวันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานกับมาโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้อง ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเวที การแข่งขันตำส้มลีลาครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังเต้นอยู่เนาะ หนึ่งตำบล ตักสิเต้นสองเพลงครับพี่น้องหนึ่งตำบลเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเต้นเพลงแรกครับพี่น้อง ตำส้มลีลาครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าวิธีการตำส้มลีลามันสิตำแบบไหนครับพี่น้อง เราก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมตอนนี้ก็เบิ่งเพิ่นเต้นไปก่อนเนาะ แต่ละตำบลเพิ่นสิขึ้นไปก็สองเพลงครับพี่น้อง สิเต้นสองเพลงเนาะ ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานเลยมาเที่ยวโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้องก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับ ว่าโพธิ์ศรีสุวรรณเพิ่นมีอิหยังดีครับพี่น้อง บุญข้าวจี่ ประเพณีโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้อง ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม วันนี้ผมเองก็มาโพธิ์ศรีสุวรรณคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง เนาะ เฮาก็มาเบิ่งเพิ่นเต้นลีลาครับพี่น้องอ๋อสุดยอดแล้วครับพี่น้องเบิ่งแต่ละครับ เพิ่นเต้นลีลาครับพี่น้องครับ ตำส้มลีลาเนาะ แข่งขันการตำส้มลีลาก็ต้องเต้นแบบลีลาในจักหน่อย เออเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องกองเชียร์ข้างล่างก็สุดยอดคือกัน เอ้ยแน่นอนเลยแน่นอนครับพี่น้อง เป็นประเพณีบุญข้าวจี่โพธิ์ศรีสุวรรณ มหัศจรรย์ของดีโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้องเอามาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้ เบิ่งเพิ่นเต้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ หางเครื่องตบมือไปแปลงล่างแล้วครับพี่น้อง ตามเวทีเอ้ยกองเชียร์นะกองเชียร์แน่นอนเลยครับพี่น้อง <laughs> ตบมือข้างล่างแซวเลยครับพี่น้องโอ้แน่นอนเลย มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้อง มาเบิ่ง มาหรือมาเที่ยวงานครับพี่น้องมาเที่ยวงานเนาะ มาเที่ยวงานบุญประเพณี ข้าวจี่ครับพี่น้องอยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้องเป็นงานประจำปีของเพิ่นเนาะจัดทุกปีครับ เอากลับมาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้อง สุดยอด ตำบลหนึ่งเพิ่นสิเต้นสองเพลงครับพี่น้องก่อนสิตำส้มเนาะ ก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเพลงที่สองครับพี่น้องเพลงที่สองเนาะขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเพลงที่สอง อ่าลีลาการเต้นก็สวยงามมากครับพี่น้องเอ้ยอ่อนจอยเลย เต้นแบบอ่อนจอยเลยฟ้อนอย่างสวยงามครับพี่น้อง นี่ก็มาเบิ่งลูกหลานเฮาเนาะ มา แสดงออกการเล่นลีลาครับพี่น้องอ้าว หนึ่งตำบลเพิ่นก็สิฟ้อนสองเพลงครับพี่น้อง จั่งค่อยตำส้มเนาะ ก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เป็นบุญข้าวจี่ ของโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้องอยู่อำเภอเพิ่นเนาะ จัดทุกปีครับพี่น้อง วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเที่ยวงาน เที่ยวงานก็มาเฮ็ดคลิปเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งเพื่อลูกหลานเฮาสิได้ เบิ่งครับทางกรุงเทพกรุงไทยเนาะ เป็นที่สิบสองคลองสิบสี่การทำบุญสุนทานครับพี่น้องที่สิบสองคลองสิบสี่เนาะ บุญข้าวจี่มันครับพี่น้อง เออฟ้อนสวยงามมากครับพี่น้อง เป็นฟ้อนเนาะ เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ ฟ้อนอย่างงามเลยครับพี่น้อง อ่าแน่นอนเลยเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิตำส้มได้นี่ แต่ว่าเพลงนี้สิยาวแน่เพิ่นว่าประกาศไปเมื่อกี้ ก็เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ ผมเองก็สิบ่ได้ถ่ายสุดหรอกครับพี่น้องเอาแต่พอเบิ่งก็พอ เอาแต่พอเบิ่งพอพอดีพอดีครับพี่น้องสิบ่ได้เฮ็ดสุดเนาะ เฮ็ดสุดไปยาวไปก็ เอฟ ซี สิเบิ่งบ่จบครับพี่น้องครับเฮ็ดแบบพอดีพอดีสั้นๆได้จักหน่อย สี่ห้านาทีครับพี่น้องประมาณนั้นครับอ่าตอนนี้อันนี้เพิ่นสิตำส้มแล้วครับพี่น้องใส่หมวกแล้วสิตำส้มแล้ว อีกคนหนึ่งไปใส่หน่อยเนาะ มันต้องตำส้มสองคนครับพี่น้องอีกคนไปใส่นี่ อ่าใส่หมวกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะตำส้มเนาะตำส้มแบบลีลาครับพี่น้อง เอาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมอ้าวนั่นมาแล้วครับ
เอามาครับไปแล้วครับไปแล้ว
ใส่หมวกครับ
เดี๋ยวช่วงยาวช่วงยาว
เอากับเบิ่งกันเรื่อยๆใส่หมวกอยู่ครับพี่น้องเออ เพิ่นกำลังสิตำส้มให้เบิ่งเนาะตำส้มลีลาครับพี่น้องการแข่งขันตำส้มลีลาผมเองบ่าวเชียงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวเชียงคานเนาะผมเองบ่าวเชียงคานขอสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ